น้ำท่วมที่ซอยอุดมสุขกลางคืนทำให้ผู้คนไม่สามารถเดินทางได้ แต่เหตุที่นี้เกิดจากอะไร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยผู้รับเหมาที่รับผิดชอบการดูแลท่อน้ำพบว่าสาเหตุมาจากกระสอบทรายที่ใช้ในการล้างท่อน้ำและถูกทิ้งไว้ในท่อน้ำมากกว่า สามร้อย ถุง กระสอบทรายเหล่านี้กลายเป็นสิ่งกีดขวางการระบายน้ำและเป็นต้นเหตุของปัญหาน้ำท่วม วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณเที่ยงคืนนายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและนายวิศณุ ทรัพย์สมพลรองผู้ว่าราชการลงพื้นที่ซอยอุดมสุขเพื่อตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมหลังจากฝนตกหนักในช่วงเย็นพบว่าน้ำท่วมขังที่ปากซอยอุดมสุขทำให้ผู้คนไม่สามารถเดินทางได้ ทีมงานของเขตบางนาเผยว่าพวกเขาได้ตรวจสอบสาเหตุและพบว่ากระสอบทรายเหล่านี้ถูกใช้ในการล้างท่อน้ำที่ข้ามจากฝั่งอุดมสุขไปยังซอยสุขุมวิทหกเศษหกส่วนหนึ่งแต่กระสอบทรายเหล่านี้ไม่ได้ถูกนำออกจากท่อน้ำตามที่ควรซึ่งเป็นสาเหตุให้น้ำไม่สามารถระบายได้ แต่ทำไมกระสอบทรายจำนวนมากถึงสามร้อยถุงถึงถูกทิ้งไว้ในท่อน้ำคำถามนี้ยังคงเป็นสิ่งที่น่าสนใจและอาจเป็นเรื่องที่สร้างความคิดเห็นแตกต่างกันได้ ขณะที่ทีมงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกำลังทำการขจัดกระสอบทรายออกจากท่อน้ำ ก็ได้โพสต์ภาพและข้อความผ่าน Facebook Wittaya Dokklang เพื่อแจ้งการปฏิบัติการและขอบคุณทีมงานเขตบางนาสำหรับการร่วมมือแก้ไขปัญหา คุณคิดว่าสาเหตุที่กระสอบทรายถูกทิ้งไว้ในท่อน้ำเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันอภิปรายปัญหานี้ด้วยกัน